สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้พบกับคุณครูจิ๊บในวันศุกร์ค่ะ วันนี้นะคะจะให้นักเรียนนะคะ คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะ ก่อนที่จะคัดลายมือเดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเรื่องพร้อมกันค่ะ ถึงโรงเหล้าเตากลั่นควันโขมง มีคันโพงผูกสายไว้ปลายเสา โอ้บาปกรรมน้ำนรกเจียวอกเรา ให้มัวเมาเหมือนหนึ่งบ้าเป็นน่าอาย ทำบุญบวชกรวดน้ำขอสำเร็จ สรรเพชญโพธิญาณประมาณหมาย ถึงสุราพารอดไม่วอดวาย ไม่ใกล้กรายแกล้งเมินก็เกินไป ทันไหมคะนักเรียน ถ้าไม่ทันเวลาที่คัดไทยให้ฝึกอ่านไปด้วยนะคะ ต่อไปเป็นใบงานใบที่ 2 นะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนบันทึกเหตุการณ์หรือกิจกรรมประจำวันตามลำดับเวลาเลยนะคะ เป็นการฝึกการเขียนบันทึกประจำวันนะคะ อย่างเช่นเวลา 6 นาฬิกา นักเรียนก็บันทึกเลยค่ะว่า นักเรียนทำอะไรอยู่ในช่วงเวลานั้น ถ้ายังไม่ตื่นก็ตื่นมาบันทึกตอนไหนก็ได้นะคะว่า นอนอยู่ประมาณนี้นะคะ 7 นาฬิกาอาจจะบอกว่า ตื่นนอนแล้ว 8 นาฬิกาอาจจะบอกว่า รับประทานอาหารเช้าใช่ไหมคะ หรือตอน 1 ทุ่มอาจจะบอกว่านั่งดูทีวีกับคุณพ่อคุณแม่ แบบนี้นะคะ เป็นการเขียนบันทึกเหตุการณ์หรือกิจวัตรประจำวันของนักเรียนนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ พบกันในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ